เอ้ยแบตจะบ่ได้ลงเนาะ เสียบไหมวะ
โอ้ลงมาเต็ม ใช่เหรอ อ้าว ปลั๊กไฟไปใส่เหรอ สายไฟโอ้มันถึงบ่
เอิง
ครับไต่มันกินนู่นครับมันนี่ เสียบ
เอาเมียนเอกวันนี้นี่
ฟาดฟาด
ใครอย่างไรเก็บ
อันนี้ต้นนี้ยังนี่
ต้นผักติ้ว
ต้นผักติ้วไอ้นี่ หาอยู่หากินโอ้ย
นี่เอก มาไม่เอกวันนี้นี่
เก็บท่านบ่บาทนี่หลายคักหลายคักพ่อมาเก็บมาเก็บ
พอแล้วพอแล้วเอกเดี๋ยว
ใครอย่างไรเก็บเนี่ย
อ้าวผู้ทายกับทายนี่
มันเป็นบ้า
โอ้ยพี่น้องหลายคักหลายคัก
เนี่ย เก็บน้ำกันเลยวันนี้
เอามาเก็บโอ้ย เอาบ่เอาหลายเต็ม คู่นี่ก็พ่อมานี่ <coughs> เอาไปกินมื้ออื่นน้ำ คนน่ะ
เป็นได
เต็มสาดเลยครับเต็มสาดเลย
มันสิกินได้เหยียบคักเด้อเอกมันสิหมุนนี่ ย่างบ่ได้เด้นี่ นี่บุญนะ เก็บเข้าไปนิดคู่ปอกแป๊กปอกแป๊กหน่อยๆนึงเด่น
เก็บซอยเก็บซอย เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลย
ถุงละ10 บาท
นะขายได้พร้อมบ่
ขายได้
โอ้ยขายได้เลยเนาะ แต่ว่าหากว่าเสือ ผมยังบ่ได้สั่นยากเลยว่าอัน ไหลลงเองมัน
เจ้าเจ้า
เราต้องใส่อันสังกะสีเนาะเอกเนาะ ฝาโอ่งเนาะ
เอาไปขายของห้างแล้ว
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
มีอยู่แต่กระบาทขายของห้างมั้ง
บ่ได้สั่น <laughs> ลงเองมันพุ่นนะ เต็มอยู่น้ำเพื่อนย่างก็บ่ได้วันนี้
เปิด
คนยังท่งมานี่ ก็เก็บเอาไว้สุดตัวเลยนี่
เก็บเอาเบิด
เอา
วันเมื่อเราบ่เมื่อแล้วนั่งเก็บอยู่นี่แหละ
โอ้ยมันขึ้นไปกินไม่มือหนาเขามาเอาไม่ก็ได้
มันก็ขึ้นไหม อยู่ต้นจานก็มีน้องบุ๋ยแต่ว่า
บ่แซ่บคือจังต้นอันนี้ดอก
บ่พาไป ว่าเก็บเอาอยู่นี่ต้นเดียวนี่ก็พอแล้วนี่
ต้นจันไป โอ้โมมีไฟ
ต้นมะขามจะแซ่บอยู่
มันอินเวอร์เตอร์มันเป็นหยังนี่เดี๋ยวเช็คมันกัน บ่ได้ใส่โดนไว้
ตะกี้แห้งไปหอดตี 2ตัว
โยง
เอาอีกวะ
นะเอาโยงหน่อยๆง่ายๆนั่นไง
ได้ยัง
นั่นเห็นบ่ นั่น <laughs> มากระติกมากลางนี่ กลางกลาง
อืม
นิดเราสั่นไปก่อนกินข้าวแลงไปหอนเราก่อยก็ ใส่ม่วง บอกท่านไออยากมานำไหมนี่ ไม่มา
มาเก็บแมงจีนูนสิ
ลาอยากไปไต้มันกินโน่นเลย
เอาเบิดเอาเบิด